เนเจอร์กิฟถวายปัจจัยครบ 4 ล้านบาทในการสนับสนุนการศึกษาและการปฏิบัติธรรมวัดยานนาวา พร้อมร่วมบริจาคบูรณะพระอุโบสถวัดยานนาวา เนื่องในพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายอดีตเจ้าอาวาสและบุพการีวัดยานนาวา และพิธีทำบุญอายุวัฒนมงคล 76 ปี พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรโมลี รองประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศรูปที่ 2 เจ้าอาวาสวัดยานนาวา โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์ เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก เจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยาราม เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาเถราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม และเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์เลขานุการในสมเด็จพระสังฆราช วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเป็นประธานสงฆ์ ดร.กฤษดา คุณทัศนี คุณปิยพงษ์ และคุณสุภสิทธิ์จางใจมน เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมกันนี้ได้ถวายปัจจัยจำนวน 500,000 บาท เข้ากองทุนการศึกษาและปฏิบัติธรรมวัดยานนาวา รวมเป็นเงิน 4 ล้านบาท ซึ่งได้บริจาคสะสมเข้ากองทุน และยังได้ถวายกิฟต์เซต กาแฟบำรุงสุขภาพเนเจอร์กิฟจำนวน 250 ชุดแด่คณะสงฆ์ที่ร่วมประกอบพิธี ทั้งนี้ครอบครัวดร.กฤษดาจางใจมนและบริษัทเนเจอร์กิฟจำกัด ยังมีศรัทธาต่อบวรพระพุทธศาสนา โดยได้บริจาคทรัพย์ให้แก่วัดยานนาวา รวมเป็นเงิน 2,584,000 บาท ในการบูรณะพระอุโบสถของวัดยานนาวาให้แล้วเสร็จด้วย